สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ เรามารีวิว มาดู การ ว่าครับมาดูว่าข้าวโพดข้าวเหนียวขนาดไหนถึงพอเก็บนะครับ แบบไหนถึงจะพอเก็บนะครับ บางคนเพื่อนๆไม่รู้นะครับ ว่าข้าวโพดแก่ขนาดไหน ถึงพอเก็บ เราจะมา แนะนำการเก็บข้าวโพดข้าวเหนียวกันนะครับ ว่า เก็บยังไงแบบไหน นะครับ ขณะนี้ก็ยังไม่พอเก็บนะครับ ขณะนี้ยังไม่พอเก็บนะครับยังอ่อนอยู่นะครับ บางคนเห็นก็เห็นบางนี้ก็เหมือนว่าแก่แล้วจริงยังไม่แก่แล้วจริงเขาก็เข้าเม็ดเต็มแล้วนะครับ แต่ยังอ่อนอยู่ครับ เวลาเราต้มไปเม็ดอาจจะ ออกเหี่ยวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันยังไม่แก่เต็มที่ ฝักที่จะแก่เต็มที่นะครับ เราสังเกตดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมหาที่แก่เต็มที่ก่อนนะครับป่านนี้เขาก็เก็บแล้วแหละ ดูก่อน อันนี้ยังนี่ก็แต่พุทธก็แก่เต็มที่แล้วครับ อีกไม่กี่วันวันสองวันก็พอเก็บแล้ว
มะรืนก็หมดแล้ว วันจันทร์ก็หมดแล้ว
แกขายเร็วมากนะครับ แปลงนี้เพราะว่าขายดี ขายเองต้มเองขายเอง นี่ครับตรงนี้ครับดู ตรงนี้ครับนี่มันจะออกขาวๆหน่อยเห็นไหมครับนี่ตรงเปลือกตรงนี้สังเกตดูนี่นะตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ครับนี่เห็นไหม ตรงนี้เขาเห็นไหมครับ มันออกไม่ไหม้ขาวๆตรงนี้ปลายๆครับ ถ้า สังเกตดูตรงนี้ครับ นี่คือว่าแก่เต็มที่เลยนะพร้อมเก็บนะครับ มันจะได้ให้ดูอีกฝัก นี่ครับ นี่ครับนี่ฝักนี้ครับ ดู นี่ครับ เห็นไหมครับ ขาวๆเห็นไหมครับนี่ ขาวๆอย่างนี้นะครับ นี่คือพร้อมเก็บเลยนะครับ อย่างนี้ พร้อมเก็บเลยไม่ต้อง อันนี้นะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะครับพรุ่งนี้เขาจะยิ่งแก่แรงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ เก็บได้เลยนะครับ บางคนนี่เห็นว่ากระโพดนี่ไม่ใช่ว่า ไอ้แก่แรงเกินนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวต้องให้เก็บ ตรงที่ปลายเขาแห้งๆนิดหนึ่ง นั่นคือข้าวโพดก็แก่เต็มที่และจะกินอร่อยและจะเหนียวดีนะครับกับสำหรับข้าวโพดข้าวเหนียว ดูง่ายๆ ดูไม่ยากนะครับ เพื่อนๆ เรามาลุยสวนพา หักพาเก็บกันเลยนะครับนี่ เราถึงอยากให้เพื่อนๆนะบางคนหักไปยังไม่แก่นะครับข้าวโพดก็จะกินไม่อร่อย จะไม่ค่อยเหนียวแล้วก็เวลาเราต้มไปเวลามันเย็นไปก็จะรีบๆนะครับ ถ้าเราจะเก็บข้าวโพดให้แก่เราก็ต้องดูที่ปลายฝักของเขาจะออกขึ้นที่ ออกขาวๆแบบมันแห้งๆนะครับ นั่นแหละคือสุกเต็มที่แล้วครับ ไม่ใช่ให้แห้งขาวทั้งฝักหมดเลยนะครับ มันจะแก่แรงเกินไปหน่อย เราเอาแค่ปลายแห้ง เวลาเราเอาเก็บไปวันหนึ่งสองวันเราขายหมดมันก็จะแห้งของมันเองอยู่แล้วนะครับ แต่ให้เก็บตอนที่มันออก ปลาย ขาวๆนิดหนึ่งนะครับ หรือเราสังเกตดูนิดหนึ่งมันก็ พอเก็บแล้วก็เก็บเลยนะครับ เห็นนะครับ ดู โคตรฝักใหญ่จริงๆเลยครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริง ๆ เลย
เปอร์ฝักเลยแหละ
เออ นี่มารีวิวในการวิธีการหักข้าวโพดกันนะครับ มารีวิวการหักข้าวโพด หักแบบไหนยังไงนะครับ เก็บเยอะมากเลย เรามาเหมาะเจาะทันเวลาหักข้าวโพดพอดีนะครับ ถึงได้คลิปดีๆให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ วิธีการหักข้าวโพดดูยังไงแบบไหน อันนี้ก็แก่แล้วนะครับ นี่ครับ ดูครับ มันจะออกไม่ไหม้แล้วนะครับ นี่มันมีจุดๆที่ไหม้ให้เห็นอยู่นะครับ นี่ข้าวโพดแก่เห็นไหม มันจะออกมาเหลืองๆขาวๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงไม่ไหม้ก็นะครับ มันจะออกขาวๆเหลืองๆนะครับ ตรงนี้ปลายตรงนี้นะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวที่จะให้พอดีเก็บนะครับ ผลแกแก่งามมากเลยครับ แกปลูกหลายรุ่นนะครับ สองสามรุ่น สี่รุ่น แกปลูกเก็บทั้งปีนะครับนี่ เก็บทั้งปี แกเก็บขายที่ตลาดนัดสวายจีกนะครับ ตลาดสดนะครับ หรือแกจะต้มขายบริเวณนั้นแหละครับ หรือมาหาซื้อที่สวนก็ได้นะครับ แกมีจำนวนจำกัดนะครับ ไม่เยอะนะครับ ปลูกอยู่ประมาณ 1 ไร่นะครับ แกขายไม่กี่วันก็หมดแล้วนะครับ ทั้งสวน ก็บอกว่าขายวันสองวันก็หมดแล้ว แกขายดีมากนะครับ เพราะข้าวโพดแกหวานนะครับ ไม่ได้ใช้ยาใช้อะไรนะครับ ข้าวโพดบ้านเราทำกันเองนะครับ วิธีกำจัดหนอนเราก็ใช้ไม้เขี่ยออกนะครับ จับตัวมันออกหรือส่องไฟจับออกกลางคืนเลยนะครับ ดูครับ สุดยอดจริงๆ ปลูกข้าวโพดงามต้นใหญ่อวบนะครับ ก็มีคนมาซื้อต้นข้าวโพดด้วยนะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ